สืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็จะได้เห็นและชื่นชมพระบารมีของพระบรมวงศานุวงศ์ในการเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจยังสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆมากมาย และได้เห็นพระโมเมนต์สุดประทับใจ โดยเฉพาะการเสด็จพระราชดำเนินณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารโดยมีพระราชินีสุทิดา พระองค์ภา พร้อมด้วยเจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จในการนี้ด้วย โดยในการเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจในครั้งนี้ ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ก็จะได้เห็นพระโมเมนต์สบายๆของทั้งสามพระองค์ และความอบอุ่นเป็นกันเอง ซึ่งพระโมเมนต์เช่นนี้ประชาชนชาวไทย ก็มักจะไม่ค่อยได้เห็นและคุ้นเคยกันสักเท่าไหร่นัก โดยความเป็นจริงแล้วนั้นพระราชินีสุทิดา พระองค์ท่านอาจจะดูเป็นคนนิ่งๆและนุ่มลึก แต่ถ้าหากดูจากความอบอุ่น และการให้ความใส่พระทัยซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้พระองค์ท่านนั้นเป็นที่รักในเหล่าบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ อย่างเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพระราชินีสุทิดานั้นทรงมีความสนิทสนมกับพระองค์ภา และมีความคุ้นชินกันมาอย่างยาวนาน และนอกจากนี้พระราชินีสุทิดาก็ยังคงมีความสนิทสนมและมีความเป็นกันเองกับเจ้าฟ้าทีปังกรอีกด้วย โดยจะสังเกตเห็นได้จากพระโมเมนต์ในการเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในครั้งนี้ และนอกจากนี้ยังได้มีภาพกิจกรรมและพระโมเมนต์ของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกัน เอามาให้ได้ชมกันอีกด้วย โดยเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปในการทอดพระเนตร อุทยานหนองหานเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร พระราชินีสุทิดา พระองค์ภา และเจ้าฟ้าทีปังกร ทรงสืบสานงานส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ด้วยพระโมเมนต์ที่สบายๆ และใส่พระทัยซึ่งกันและกัน และนอกจากนี้พระราชินีสุทิดาทรงเพ้นจานที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผา พร้อมลงนามาภิไธยสุทิดา และทรงระบายสีลงบนตุ๊กตาเครื่องปั้นดินเผารูปกระต่าย เพื่อพระราชทานเป็นที่ระลึกให้แก่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม และนอกจากนั้นทั้งสามพระองค์ทรงทอดพระเนตรผลงานเครื่องปั้นดินเผา พร้อมกับทอดพระเนตรการทำดอกไม้ประดิษฐ์ในโครงการของสมเด็จพระพันปีหลวง และการทอผ้าไหมจากกลุ่มศิลปาชีพบ้านกุดนาขามอีกด้วย โดยเป็นการสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งปณิธาน ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี และในช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดปิดภาคเรียนของเจ้าฟ้าทีปังกรเพราะโดยปกติแล้วพระองค์ท่านจะทรงศึกษาอยู่ในโรงเรียนพิเศษในรัฐบาวาเรีย ประเทศเยอรมนี และนานๆครั้งที่ประชาชนชาวไทยจะได้เห็นและชื่นชมพระบารมีของเจ้าฟ้าทีปังกรกันสักครั้งหนึ่ง และในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็นการเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจของเจ้าฟ้าทีปังกรมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ยังได้มีประชาชนหลายฝ่ายในกลุ่มเรารักราชินีสุทิดาก็ยังได้มีการคาดเดาไปถึงความสัมพันธ์ของพระราชินีกับเจ้าฟ้าทีปังกรว่าอีกไม่นานนี้เจ้าฟ้าทีปังกรจะทรงเป็นพระราชโอรสบุญธรรมตามกฎหมายของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาโดยเป็นการคาดเดาว่าเจ้าฟ้าทีปังกรนั้นน่าจะเป็นพระราชโอรสบุญธรรมตามกฎหมายของสมเด็จพระราชินีซึ่งถูกต้องตามกฎมนเทียนบานสืบต่อไปภายภาคหน้าและพระองค์ท่านคือองค์รัชทายาทองค์ต่อไป ซึ่งเป็นข่าวอย่างไม่เป็นทางการและเป็นแค่เพียงการคาดเดาจากประชาชนหลายฝ่ายเพียงเท่านั้นโดยข้าพเจ้าเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อนักโดยในวันนี้อาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ก็ยังได้มีการตั้งข้อสังเกตส่วนตัวถึงพระองค์ทีว่า พระองค์เป็นวัยรุ่นที่ไม่แจ่มใสไม่ยิ้มไม่ร่าเริงแถมไม่ฟิตและโอเวอร์เวทเหมือนถูกบังคับให้ออกงานแบบไม่เต็มใจ โดยประชาชนหลายฝ่ายก็ยังได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกด้วยว่าอาจเป็นเพราะว่าพระองค์ท่านประทับอยู่ที่ต่างประเทศเป็นระยะเวลานานและอาจจะทำให้พระองค์ท่านนั้นไม่คุ้นชินและด้วยสภาวะอากาศในประเทศไทยที่ร้อนอบอ้าวเลยทำให้พระองค์ท่านนั้นไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสเท่าไหร่นักและนอกจากนี้พระองค์ท่านอาจจะไม่คุ้นชินกับภาษาและวัฒนธรรมของประเทศไทยและในต่างประเทศนั้นซึ่งค่อนข้างมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมาก โดยภาพล่าสุดเมื่อวานนี้พระองค์ทีได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระสังฆราชณวัดราชบพิตรกรุงเทพมหานคร และในวันนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเจ้าฟ้าทีปังกรนั้นมีความน่ารักสดใส และในทุกครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จกลับมาเมืองไทยก็มักจะไปสนทนาธรรมกับสมเด็จพระสังฆราชอยู่เนืองๆซึ่งดูแล้วว่าพระองค์ท่านนั้นมีความใส่พระทัยและฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาอยู่ไม่น้อย มาต่อกันที่เรื่องราวของพระราชินีสุทิดาโดยเมื่อวานนี้เมื่อครั้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจณที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย และทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัยโดยในวันนี้พระราชินีทรงฉลองพระองค์ในชุดไทยผ้าไหมที่โดดเด่นพร้อมด้วยพระกุณฑลไข่มุกต่างสีซึ่งเป็นพระสไตล์ที่เก๋สุดๆและดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่สะดุดตาโดยข้างขวาจะเป็นพระกุณฑลไข่มุกสีดำและข้างซ้ายจะเป็นพระกุณฑลไข่มุกสีขาวซึ่งเป็นพระรสนิยมเรียบง่ายแต่โก้เก๋ตามสไตล์พระราชินี และนอกจากนี้ชุดไทยที่ดูเรียบหรูและดูแพงของพระองค์ท่านแล้วนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สะดุดตาและทำให้ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ถามถึงโดยในเพจ Her Majesty Queen Suthida ก็ได้มีการอธิบายถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ ฉลองพระองค์ผ้าไหมพื้นเรียบ พระภูษาผ้าไหมมัดหมี่ลายพุ่มบัว ขั้นลายฝักมะค่า สีเปลือกต้นมะค่าโมงน้ำตาลอ่อน ต้นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดสุโขทัย โดยในทุกจังหวัดที่พระองค์เสด็จ พระองค์ท่านจะฉลองพระองค์ที่ทรงสวมใส่ซึ่งมีความหมายเชื่อมโยงกันทั้งหมด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่พระทัยในทุกที่ที่พระองค์เสด็จ และสาเหตุทั้งหมดนี้เองจึงทำให้พระราชินีสุทิดานั้นเป็นที่รักของประชาชนชาวไทย